This meeting is being recorded.
Well, hello สวัสดีค่ะมีทีน่านะคะ โอเค วันนี้จะมาคุยเกี่ยวเรื่อง Archangels. They are สี่ Archangel นะคะที่ว่าเป็นตัวสำคัญ ความจริง Angel เนี่ยมีเยอะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าตัวที่ว่าหลักๆที่ว่าคนนับถือกันเยอะ โดยเฉพาะทาง Western หรือทางอเมริกาเนี่ยจะมี 4 องค์นะคะ4องค์นี้ที่เขาเรียกประจำโดยเฉพาะในไบเบิลเนี่ยก็จะแบบมีเขาเรียก Angel 4องค์นี้ประจำเลยนะคะ องค์แรกก็คือ Archangel Michael. Archangel Michael เนี่ยเป็น masculine energy นะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบเพศผู้ชาย แล้วก็มีสีฟ้า ฟ้าเหมือนอย่างเงี้ย background ที่สีฟ้ากลางคืน และเป็น Archangel ที่ว่าแข็งแรง เป็น Archangel ที่เกี่ยวกับปกป้อง คุ้มครอง ช่วยเหลือทุกอย่าง ฝ่าฟันอุปสรรคหรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนเลยนะ เขาจะเรียก Archangel Michael เนี่ยมาช่วยปกป้องคุ้มครองรักษา คุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงาน คุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็ Archangel Michael นี่แหละ เป็นตัวที่ว่า popular มากที่สุด โอเค Archangel อันที่สองก็คือ Archangel Raphael. Raphael นี่เป็น feminine energy เขาถือว่าเป็นเพศผู้หญิง เป็น Raphael ที่สีเขียวหรือว่า heart chakra Raphael นี่เป็น Archangel ที่เกี่ยวกับ healing หรือการรักษา รักษาโรครักษาอะไรทุกๆอย่างเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะเรียก Raphael ประจำเลย โรงพยาบาลเนี่ยจะแบบมีติดรูปภาพหรือติดไอ้รูปปั้นของ Archangel Raphael เพื่อเรียกมารักษาตลอด เพราะท่านเนี่ยจะช่วยรักษาคนที่มีโรคหรือคนเจ็บป่วย ถ้าคุณมีครอบครัวอะไรเงี้ย เนี่ยแหละ ราฟาเอลเนี่ยจะเป็นองค์ที่ว่าท่านจะมาช่วย องค์ที่ 3 คือ Archangel Gabriel. Archangel Gabriel เป็น communicator เกี่ยวกับ communication. Archangel Gabriel เนี่ยใน Bible เนี่ยเขาเป่า trumpet นะคะ เพราะฉะนั้น Archangel Gabriel เนี่ยเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดคุณมีแบบเกี่ยวกับการปรึกษากันการพูดการคุย communication การจดagree เกี่ยวกับพวกกฎหมายหรือกระดาษที่ต้องเซ็นสัญญาอะไรพวกนี้หรือต้องมีอะไรติดต่อเนี่ย Archangel Gabriel นี่แหละเป็นองค์ที่ว่าต้องเรียกมาช่วย โอเคนะคะ และเป็นสีเหลือง โอเค Archangel อันสุดท้ายอันที่ 4 ก็คือ Archangel Uriel เป็นสีแดงนะคะ Archangel Uriel เนี่ยเขาคือถือว่าเรียกมาเพื่อมาช่วย บางทีอาจจะเลือกทางรักเป็น Archangel ที่เป็น feminine ผู้หญิงนะคะ ทางรักแล้วก็ทางแบบว่าspiritual ทางที่เวลาแบบว่าเราการที่ว่าเราแบบจากโลกนี้ไปเขาจะเรียก Archangel อันนี้แต่เป็น Archangel ที่เกี่ยวกับ faith ความเชื่อ spirituality นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับความ ความรักเหมือนกัน แต่ความจริงความรักนี่เขาก็เรียก Archangel ทุกองค์เลยนะ <laughs> รู้สึกเขาจะเรียกทุกองค์ แต่องค์ไหนก็ได้นะคะมันสี่องค์นี้มันแบบเหมือนกับเปรียบเทียบว่า foundation สี่ corner north east west south or north south east west represent archangel แต่ละคนใน American Indian Shamanism เนี่ยค่ะเขาก็ practice เรียก angel สี่องค์มายืนอยู่ตาม corner ของสี่ corner บางทีเรามีการ protection บ้าน เราก็ต้องเรียกangel สี่องค์เนี่ยมายืนอยู่ตรงสี่หัวมุมของบ้านของเรา เหมือนกับคนไทยก็มีแบบพับผมเนี่ยสี่ด้านนะคะ นี่ก็เป็นของที่นี่ก็เป็น archangel สี่องค์นะคะ เพราะฉะนั้นทีน่าจะมีเริ่มสอนคลาสเกี่ยวกับ Archangel Reiki หรือ Archangel Healing นะคะจะ <coughs> สอนเกี่ยวกับ Archangel สี่องค์นี้ที่มาช่วยการปกป้องคุ้มครองรักษาการรักษา และเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะทำให้เรา ดีขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะวิดีโอนี้จะ short and sweet แต่ว่าจะ explain a little bit เกี่ยวกับ Archangel ให้นักเรียนเพราะว่ามีคนถามถึงว่าArchangel Michael นี่คือใครเกี่ยวกับอะไร ในชั้นทีน่าก็จะสอน บอกว่า energy ของ Archangel แต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงและทำยังไงที่เราจะแบบ ใช้ในการ ปกป้องรักษาแล้วเราจะ invoke energy ของ Archangel แต่ละองค์เนี่ยมาช่วยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะยังไงก็คลิกไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และฉันจะมาเริ่มก็อีกไม่2สัปดาห์นี้ค่ะเราอาจารย์ทีน่ากับอาจารย์เกรซก็ จะตารางออกมาเกี่ยวกับ Archangel Reiki Healing or Reiki นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ